มาครับวันนี้เรามาว่าด้วยเรื่องกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Stepwagon นะครับ เป็นรถนำเข้านะครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาเหมือนเอาผ่านเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ แนะนำทำเก็บเพิ่มไว้นะครับ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำคลิปเป็นวิดีโอนะครับ รีวิวให้กับคนที่ใช้รถนะครับ อ่า ป้องกันไว้นะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ในการที่จะทำดอกหายหมดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนตัวนี้ยิ่งเป็นรถนำเข้าแล้วด้วยนะครับ กุญแจก็หายากมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับช่างกุญแจเอชินนะครับ ถ้าลูกค้าหายจริงๆนะครับ สามารถติดต่อมาหาเราได้ที่นะครับ เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินมีรถ mobile วิ่ง support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เหมือนรถคันนี้นะครับ ต้องการทำเพิ่มนะครับ เราวิ่งมาบริการถึงที่ไม่ต้องลากไม่ต้องยกไม่ต้องจูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหายากด้วยนะครับ มาเราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ ของลูกค้าใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น keyless นะครับกึ่ง smart bridge นะครับ มาก็เดี๋ยวเราเข้ามานะครับ นี่ทัดตรงนี้ได้เลย สังเกตปุ๊บรถล็อกแล้วนะครับ นี่ดึงไม่ออกแล้วนะครับ อ่าล้วงปุ๊บน่าเปิดได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ดึงได้เลย ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขอเพียงนะครับ กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ ระยะ keyless หากันเจอนะครับ แต่อีกชิ้นหนึ่งปิดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แค่รับรู้สัมผัสก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถกดรีโมทก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ล็อกแล้ว กดล็อกครับ นี่ดึงได้เหมือนกันปลดล็อกแล้วก็ดึงได้เลยนะครับ หรือเราจะสั่งงานด้วยรีโมทก็ได้ครับ กดรีโมทค้างไว้ อ่ารีโมทก็มานะครับ ส่วนประตูด้านซ้ายนะครับ เราก็สั่งได้เหมือนกัน มากดค้างไว้ครับห้าวิท่านก็จะสไลด์ได้อย่างนี้เลยนะครับ มาเราสั่งปิดก็เหมือนเดิม กดค้างไว้อ่ะไปแล้วนะครับ นี่คือระบบของแท้ศูนย์เลยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องระบบการใช้งานนะครับ มาเรา test start กันนะครับ เพียงกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ ขึ้นมาในรถนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P ให้เรียบร้อย เหยียบเบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็กด smart บิดได้เลย ตอนนี้เป็นเตาแก๊สนะครับ บิดได้เลยนะครับ ไอ จี on ไฟขึ้นเรียบร้อย ก็สตาร์ทติดแน่ๆ ถ้าเครื่องฟิตนะครับ โอเค ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์ในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda Stepwagon นะครับ เป็นรถหายากและน่าใช้นะครับ เป็นรถตู้กับข้าวนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวการเดินทางนะครับ ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ อย่าลืมโทรมาครับ เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ เราใช้ไดโนเสาร์สีส้มวิ่ง support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แน่นอนว่องไวแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ